สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมาบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้เรามาอยู่ปลวกแดงระยองนะครับ มีลูกค้านัดเอาไว้ เข้าซ่อมวันธรรมดาไม่ทันครับ ขอวันอาทิตย์ก็จัดให้ครับ เอ่อเปลี่ยนบูชพาวกี้นะครับ เย็นมา ใช้ได้เลย ข้างนู้นดีกว่าข้างนี้นิดนึง คือบูชมันปิ้นออกมาแล้ว สาเหตุก็คือแกนเพลาสึกส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็บูชสึกตาม แต่แกนเพลาสึกเยอะไหมคันนี้ถือว่าประมาณนึงครับ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ ก็ถือว่าสึกแหละนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ประมาณนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ แปดสิบ นิดหน่อย ลงประจมน่าจะประมาณสักเกือบเกือบสองมิลนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนบูทครับ ฝั่งนู้นเปลี่ยนละ กำลังตีเข้าอยู่นะครับ จะแต่งปากนิดนึงนะครับผม บ่าจมนะครับ จมเยอะเหมือนกัน ก็คือบ่าจมเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย แหวนมันเสียดสีกันตลอดเวลานะ รถขยับตัวเนาะ แหนบมันจะมีการขยับซ้ายขวาครับ พอมันจมเยอะๆเข้าเราต้องเคลียร์แต่งนิดนึง เพราะว่าพอเราใส่แหวนใหม่เข้าไปเนี่ย อ่า เปลี่ยนบูทใหม่เข้าไป บูทมันค่อนข้างกลมนะ เวลาเราใส่ปั๊บ ตัวแหวนที่มันเคยจมอยู่ มันกินเข้าไปตรงเนื้อมันเนี่ย กินเข้า กินเข้าไปตรงเนื้อเนี่ย จะทำให้เขาเรียก มันกัดแต่จุดเดิมๆ จุดที่มันต่ำลงแล้วนะครับ เราต้องกินเนื้อตรงส่วนที่มันเคลียร์เนื้อส่วนที่มันเกินขึ้นมานิดนึงนะครับ เผื่อเผื่อไว้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาใส่แหวนพอแหวนจมปุ๊บมันจะหลวมเร็วเลยนะครับ มันจะหลวมไวทันที อันนี้ช่วยให้มันขยับแหวนขึ้นมาอยู่ในทรงเดิมได้นะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ ตุ๊กตาตัวนี้มันจะสึกมันจมอยู่นะครับ ตัวตุ๊กตามันจะจมบ่าจมอยู่แล้ว แล้วก็เพียงแต่ว่าทำในส่วนที่มันล้นเนี่ยให้มันล้นลงมาด้านก็คือมันขยับตัวลงมาด้านล่าง ให้มันขึ้นกลับขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ใส่บูทใส่แหวนซีนะครับ ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ด้านนี้ก็มีแกนสึกประมาณนึงครับ นี่ครับคือเจียใกล้เสร็จแล้วนะครับนิดนึง เดี๋ยวไปดูฝั่งที่ฝั่งนู้นจะจมเหมือนกันไหม นี่ครับรอยจมมันจะเป็นอย่างนี้ ดูเห็นปะ ย้อนแสง นะครับแล้วก็ยกงัดกัน เพื่อนๆทำระวังหลังกันนะครับแบบนี้ อยู่ที่ความชำนาญนี่ทีนี้มีใส่บล็อกหลังแล้ว นี่ครับนี่ก็จมนี่นี่โอ้โห เนี่ยอันนี้ต้องเจียอันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้คือมันจมลงไปข้างล่างแล้ว มันกัดจากข้างบนลงไปข้างล่างว่าบูทหมดอย่างนี้มันก็ดันลง ตัวแหวนมันดันตามตัวนี้ เห็นไหมมันเงาพอดีนะ เงามันซ้อนพอดีนี่นี่ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยมันต้องเจียตรงนี้ ให้มันลาบลงไปเพราะว่าไม่งั้นเวลาเราใส่แหวนเนี่ยมันเข้ามาค้ำอยู่บนเนี้ย พอบ่ามันเริ่มสีจม ปุ๊บหลวมปั๊บเลยนะครับ มันต้อง ละเอียดตรงนี้นิดนึงครับต้องดูต้องดูนะครับ อ๋อมีทำข้างหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวทำสลักแหนบหน้า ครับเห็นบอกว่าอาจจะระบีไม่เข้าหลายตัวเลย ก็เลยแนะนำเปลี่ยนไปเลยทีเดียว ให้อ่าบอกให้ช่างเปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วสองข้างนะครับก็มีฝั่งซ้ายนี่ตัวเสื้อตุ๊กตาจะหลวมหน่อยๆนะครับแต่ไม่มีรอยร้าวนะยังใช้ได้อีกสักรอบหนึ่ง ครับก็หลวมหน่อยๆก็หมายถึงว่าเวลาเราตีใส่เข้าไปเนี่ยมันสอดเข้าไปได้ระดับหนึ่งแล้วค่อยตีเข้า พอตึงมือนะครับไม่ได้แน่นไม่ได้ถึงกับหลวมแบบไหลเข้าไปขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ ตีซะว่าใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้ก็คอยหมั่นดูอย่างเดียวก็คือ สักเดือนละครั้งดูว่ามีรอยร้าวหรือเปล่าแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วครับถ้าไม่มีรอยร้าวอะไรก็ใช้ไปได้เรื่อยๆสักพักหนึ่งมันอาจจะระบีนะครับ อันนี้ข้างหลังอ่าจบเอามาต่อข้างหน้าครับ ก็อย่าไหลอย่าไหล ก็ เปลี่ยนสลักเปลี่ยนบูทนะครับผมอาจจะระบีไม่เข้าด้านหลังแล้วนะครับทั้งสี่ตัวเห็นบอกอย่างนั้นข้างหน้า ว่ายังอัดเข้าแต่ว่าช่างเห็นว่า มันข้างซ้ายเนี่ยมันรอยขยับแล้ว ขยับหมายถึงว่ามันถอยออกมาก็คือเกลียวมันคลายหรือว่าอาจจะขันน็อตมา ไม่แน่น นะครับ ขันน็อตไม่สุด เพราะช่างเป็นคนพับเอาตัวล็อกออก ตัวล็อกยังอยู่ ข้างหน้าเนี่ยขันมาไม่แน่นนะครับ ขันไม่แน่น เพราะล็อกแล้วด้วยนะครับ เอ่อก็ แน่นประมาณหนึ่งแน่นประมาณหนึ่งเพราะว่าสนิมเริ่มกินแล้วนะครับ แน่นประมาณหนึ่ง อันนี้มีรอย ก็คือเราต้อง ปรับแต่งนิดนึงนะครับ พื้นให้ตรงนี้ให้เรียบนิดนึงนะครับ เวลาเราใส่แหวนเนี่ย มันจะได้ ใส่เรียบเข้าไป ถ้าเกิดว่ามันเป็นขอบขึ้นมาใส่มันมันติดขอบ พอกิ้งไปกิ้งมาหลวมเลย นะครับ ตรงนี้สำคัญอีกจุดหนึ่งก็เรียกว่าค่อนข้างสำคัญ เวลาเราใส่ แหวนรองสลักแหนบเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ เราเปลี่ยนบูชใหม่สลักใหม่ก็จริง ถ้าแหวนตัวเนี้ย ใส่ไม่แน่น หรือแน่นไม่พอหลวมเกินไป หรือหลวม ก็จะทำให้เขาเรียก ทำให้มันใช้ได้ อายุการใช้งานสั้นลงนะครับ อายุการใช้งานสั้นลง นี่ ตรงนี้ตีออกแน่นแน่นแน่น แน่นวันนี้ก็มาอยู่ ร้านรับซื้อของเก่านะครับ ของ เฮียสอนิคมนะครับผมอยู่ปลวกแดงครับ รถเข้าตอนช่างเข้ามานะ รถเข้าคิวเกือบสิบคัน เพื่อจะมารอขาย เกือบสิบคัน ช่างตกใจว่าต้องเข้ามารอรอคิวกับเขาด้วยไหมบอกอ้อมข้างมาเลย <laughs> โอ้รถจอดรอเกือบสิบคันนะครับ เพื่อมาลงของมามาขายขวด ขายลังเนี่ยครับ เยอะมาก เข้าคิวกันเป็นแถว เข้าคิวไปถึงถึงถนนข้างนอกเลยนะ เป็นสิบนะเกือบสิบคันนะ ก็เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ระยองปลวกแดงนี่นะครับ มาลองดูครับราราคาน่าจะดีมาก ไม่งั้นลูกค้าไม่เข้ามาเยอะขนาดนี้นะครับ ลูกค้าเยอะจริงๆ แล้วไม่ขาดเลยนะ ตั้งแต่ช่างมาเนี่ย ลงลงแบบว่า ลงสองช่องเลยนะ ลงช่องนี้กับลงช่องนู้นสลับกันลงอย่างเงี้ย ลง ไม่ขาด คนเข้าคนออกคนเข้าวนออกอยู่อย่างนี้ ราคาดีครับ ลองเข้ามาดูนะครับ อยู่ปลวกแดงครับ สอนิคมนะครับ ลองหาดูใน จี พี เอส ครับ นี่มานี่ไม่ขาดจริงๆเลยนี่มาอีกคันมอง ไม่ขาดครับ ลงแบบว่า เนี่ยรอคิวยังรอคิวกันอยู่ข้างนอกอยู่เลยเนี่ย เที่ยงเลยครับ ตอนนี้เที่ยงช่างมาถึงเกือบสิบโมงนะครับ มาถึงประมาณเก้าโมงเกือบสี่สิบแล้วก็ขยับรถขยับรถอะไรเรียบร้อยก็ประมาณสิบโมง แล้วก็ทำข้างหลังจบ ก็มาต่อข้างหน้า ตอนนี้ประมาณเที่ยงยังไม่ครึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณสักบ่ายเศษๆนะครับสามชั่วโมง จบครับวันนี้ วันอาทิตย์ครับ ก็อย่างที่บอกครับตัวนี้ เพื่อนๆถ้าสามารถทำนะครับแล้วประกอบเองอะไรเงี้ย ให้เน้นที่แหวนนะครับ แหวนต้องตึงๆแล้วควรจะใส่ ทั้งสองข้างนะครับทั้งในและนอกเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ควรจะใส่ทั้งในและนอกนะครับหมายถึงว่าอย่างนี้นะครับเวลาเราใส่เข้าไปในในตัวสลักเงี้ย แหวนเนี่ยควรจะมีทั้งสองด้านนะครับให้ไล่ๆกัน ครับ อย่างสมมุติว่า สิบมิล ข้างละห้ามิล หรือถ้า ตีถ้าเจ็ดมิล ข้างละ สามมิลสี่มิลนะครับ หรือจำเป็นมันใส่ไม่ได้ใส่ยากข้างหนึ่งห้ามิลข้างหนึ่งสองมิลก็ได้นะครับ แต่อย่า ไม่แนะนำให้ใส่ทั้งข้างข้างเดียวเจ็ดมิลเลยไม่ไหวนะครับมัน มันไม่ค่อยดีนะครับผมมันเหมือนมันเอี้ยว แล้วมันจะไปสีข้างอีกข้างหนึ่งที่ว่ามันเป็นเสื้อนะครับมันจะเป็นรอย โอเคเพราะแหวนเนี่ยเป็นตัวรองตัวกันครับตัวเนี้ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวนี้เปลี่ยนได้เปลี่ยนง่ายแต่ตัวข้างบนเนี่ย เปลี่ยนยากหน่อยนี่เดี๋ยวรุ่นนี้ด้วย แบบหมุดย้ำนะครับ ถอดใจกันเลยทีเดียว โอเคครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเสร็จประมาณสักบ่ายโมงบ่ายโมงกว่ากลับไปถึงร้านก็ราวๆสัก เกือบเกือบสี่โมงเย็นนะครับ เดินทางใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเศษๆนะครับผม ไกลอยู่ <laughs> สำหรับช่างไกลอยู่ ประมาณร้อยสามสิบกว่าโลนะครับ พอสมควรครับเดินทางสองชั่วโมงกว่า ไปกลับก็สี่ชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อย <laughs> โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ